อีก skill หนึ่งคือไปทำมาหากินนะจริงอะรองเท้าเราเปลี่ยนพื้นเราไม่จำเป็นต้อง เย็บก็ได้นะถ้าเรามี skill พิเศษแต่ถ้าว่าอีก skill หนึ่งจะเย็บมันก็จะโอเค นะแต่ว่าจริงอะการซ้อร่องตัวเนี้ยเขาจะใช้เครื่อง ในการซ้อ แต่ของเรา ใช้มือเลย แต่เราต้อง กรีด เนี่ย เรายังไม่แม่น เราก็ ใช้การ เนี่ยขีดเส้นได้ตรงเห็นไหมพอเราตีเส้นได้ตรงเนี้ย เราก็มากรีด นี่คือเรากรีดเซาะ เห็นไหม เนี่ยกรีดด้วยมือเนี่ย ช่องจะตรงสวย แล้วเราก็ใช้วิธีการเย็บ แต่ตัวเนี้ย นี่คือบางกรีดเสร็จแล้วนะแต่ได้บางกรีดตัวนี้ดูดีกว่าการกรีดคือการตั้งมีดเนี่ย สำคัญที่สุด เนี่ย นะ แล้วตีให้เฉียง ไม่ต้องลึก ลึกอยู่ประมาณ มิลกว่าๆเราต้องดูได้ด้วยว่าเราใช้ได้ประมาณกี่มิลแล้วเราจะกรีดร่องเนี่ยกี่มิล ไม่ใช่ว่ากรีดจนลึก ฝัง เพราะเรากรีดให้แค่แบบได้มันฝังลงไปได้ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเรากรีดเส้นในตรง การวางมือต้องสำคัญเห็นไหมลากนิ่งๆปื๊ด น้ำหนักมือสม่ำเสมอ ปื๊ดเห็นไหม เนี่ยเราก็ขีดร่อง การจับนี่สำคัญนะ การจับนี่มีผลนะ มีผลที่เส้นจะตรงหรือไม่ตรงอ่ะ การจับ เห็นไหมนี่ แต่มันไม่ได้กรีดได้ทุกรองเท้านะต้องดูรองเท้าด้วยนะ อย่างรองเท้าสตาร์ทเนี่ยการจะเซาะร่องเนี่ยเราก็ต้อง ดูด้วยพื้นอยู่ที่กี่มิล เราต้องลงไปกี่มิลอย่างเนี้ยพื้นพวกเนี้ย พื้นเขาหนา เห็นไหมนี่เราเย็บให้เราเย็บได้อย่างเนี้ยรับประกันเลยความคงทนไม่ต้องห่วงเลยนะวะ แต่สำคัญในการกรีด ต้องแม่น กรีดต้องแม่น เห็นไหม เนี่ย ก็คือการตั้งมีดก็คือเนี่ยเฉียงมีดอย่างเงี้ย ให้จะพวก FC นะ เห็นไหมแล้วเสร็จเราค่อยมาขึ้นการเย็บ พื้นไว้เนี่ยการเย็บก็ ใช้ความชำนาญมากเพราะว่ามันแข็งมาก ดูความแข็งความเหนียวของที่เห็นไหม การที่เราจะแทงได้ขนาดนี้เราต้องใช้พลังมือมากและคนต้องแบบชำนาญจริงๆเพราะตัวเนี้ยมันจะแข็ง แล้วเราก็เย็บ เห็นไหม โอเคนะรู้เรื่องวัยรุ่น